เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเรามาดูโจทย์ปัญหาหรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตลักษณะโจทย์ปัญหาแบบไหนนะคะที่ใช้หรมในการหาคำตอบนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 12 30 และ 42 ได้ลงตัวทุกจำนวนนะคะ keyword นะคุณชาให้สังเกตคำว่าจำนวนนับที่มากที่สุด ที่หารแล้วก็ต้องทำไมด้วยคะได้ลงตัวทุกจำนวนนะ ก็ตั้งหาหรมของเราปกตินี่แหละค่ะ ก็ตั้งหา 12 30 และ 42 ก็ดูว่ามีจำนวนเฉพาะใดนะคะที่มาหารได้ทั้ง 3 จำนวนหารไปเรื่อยๆนะจนไม่สามารถหารได้แล้วอย่างในที่นี้ได้ 2 5 และก็ 7 จะเห็นว่า ไม่มีจำนวนเฉพาะใดแล้วนะคะที่สามารถหารได้ ทีนี้เราก็จะได้ว่าหรมก็คือ3คูณ2เท่ากับ6ก็คือหรมเท่ากับ6นะคะเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ เจริญมีเครื่องเขียน3ชนิดคือปากกา24ด้ามดินสอสี48แท่งและไม้บรรทัด60อันต้องการจัดใส่กล่องให้มีจำนวนเท่าๆกันและไม่ปนกันจะจัดเครื่องเขียนได้อย่างมากที่สุดกล่องละเท่าใดและต้องใช้กล่องกี่กล่อง จะคำถามโจทย์ข้อนี้ถามอยู่2คำถามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องสังเกตอย่างไรถึงจะใช้หรมในการหานะคะ ครูชาให้ดูคำนี้ค่ะจัดใส่กล่องให้มีจำนวนเท่าๆกันไม่ปนกันด้วยนะคะและโจทย์ถามว่าจะจัดได้อย่างมากที่สุด กล่องละเท่าใด ทีนี้คำถามแรกก็คือตรงนี้ค่ะมากสุด กล่องละเท่าใด คำถามที่2ก็คือต้องใช้กล่องกี่กล่องอันนี้คือคำถามที่2นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำถามแรก ต้องใช้หรมในการหาคำตอบนะคะก็คือ หาหรมของ24 48และ60เราก็เหมือนเดิมค่ะหารไปเรื่อยๆจะนำจำนวนเฉพาะมาหาร จนผลหารเนี่ยค่ะได้2 4 5ไม่มีจำนวนเฉพาะใดมาหารได้ทั้ง3จำนวนแล้วนะคะทีนี้เราก็จะได้ว่าหรมก็คือ3คูณ2คูณ2เท่ากับ12ค่ะ ก็คือจัดเครื่องเขียนได้อย่างมากที่สุด กล่องละ12ชิ้น ก็คือ1กล่องได้12ชิ้น ทีนี้โจทย์ถามต่ออีกว่าและต้องใช้กล่องกี่กล่อง เราก็มาดูทีละอย่างนะคะปากกา24ด้าม1กล่องเราใส่ไป12ชิ้นก็เอา24หารด้วย2ก็จะได้2กล่อง ดินสอสี48แท่ง1กล่องเราได้12ชิ้นก็เอา48หารด้วย12ก็จะได้4กล่อง ไม้บรรทัด 60 อัน 1 กล่องมี 12 ชิ้น ก็เอา 60 หารด้วย 12 ก็เท่ากับ 5 กล่อง ปากกา 2 กล่อง ดินสอสี 4 กล่อง ไม้บรรทัด 5 กล่อง เราก็นำมาบวกกันนี่ค่ะ ก็จะได้ว่า 11 กล่อง เราก็สามารถตอบได้ว่า จัดใส่กล่องกล่องละ 12 ชิ้น แล้วก็ใช้กล่องทั้งหมด 11 กล่อง เสร็จแล้วค่ะ